อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีบรรดาเพื่อนๆชาวนักสะสมแบงค์และเหรียญกระสาบทุกๆท่านฮะ วันนี้ ขอต้อนรับเพื่อนๆ ทั้งหญิงและชายชาวนักสะสม เข้าสู่ช่องของ ปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิป ของปอปานะฮะ มากไปกว่านั้น ฝากขอบคุณไปยัง บรรดาเพื่อนๆที่กดติดตาม ช่องของปอปาไว้นะฮะ เพื่อนๆครับ กดติดตามช่องของปอปาไว้นะฮะเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณมากครับ วันนี้ ปอปาอยากจะบอกเพื่อนๆว่าช่องของปอปานั้นเป็นช่องนำเสนอเกี่ยวกับแบงค์และเหรียญกระสาบนะฮะ ยังไม่มีการ เปิดการรับซื้อแบงค์และเหรียญกระสาบแต่อย่างใด อยากจะให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย เข้าใจตรงกันนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม เพื่อนๆท่านผู้ชมครับวันนี้ ปอปานั้นจะพาเพื่อนๆมาชม เหรียญกระสาบชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ฮะ วันนี้เรายังคงอยู่ที่เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ที่มีราคาฮะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ทั้งสองพศฮะที่กำลังมีชื่อเสียงฮือฮาในวงการนักสะสมนะฮะ นี่คือเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์สีทองเหลืองปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองฮะ เหรียญนี้พศนี้นั้น เป็นที่ต้องการ ของ บรรดาชาวนักสะสมไม่ว่าจะเป็นมือระดับอาชีพหรือ มือใหม่ๆที่เข้ามาอยู่ในวงการนะฮะ คิดว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยคงจะ รู้ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านจำนวนการผลิตและราคาซื้อขายแล้วนะฮะบางท่านบางคน แต่บางขั้นบางท่านบางคนเนี่ยถ้าหากยังไม่รู้ แต่เข้ามาชมคลิปของปอปาเนี่ย ให้ศึกษาไปได้เลยนะฮะว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยฮะ มีมีราคาการซื้อขายที่ค่อนข้างสูงนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาทราบจำนวนการผลิตกันก่อนนะฮะ จำนวนการผลิตของเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์สีทองเหลืองปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเหล่านั้น ผลิตออกมา หนึ่งหมื่น เหรียญนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ยถือว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างน้อยฮะ ถือว่าน้อยเลยทีเดียว ฉะนั้นราคาของเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ย เขามีการซื้อขายกันค่อนข้างจะเป็นหลักพันแล้วนะฮะเพื่อนๆ น่าจะเริ่มจาก สี่พัน ห้าพัน หรืออาจจะมากไปกว่านั้นในเวลาอันรวดเร็วของวันข้างหน้านะฮะ หากเพื่อนๆท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้ว ลองลองไปสังเกตดูนะฮะ ถ้าหากมีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์สีทองเหลืองผ่านมือเนี่ย ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมลองลองพลิกดูนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชม เผื่อว่าท่านอาจจะเจอเหรียญนี้เข้าให้นะฮะ ต่อมาเรามาชมเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ฮะ สี่สิบสี่ กับ สี่สิบสอง นั้น เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์สีทองเหลืองทั้งสองพศนะฮะ จำนวนการผลิตของเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้น เขาก็มียอดจำนวนการผลิตที่เท่าเทียมกันกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะเพื่อนๆท่านผู้ชม คือ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่ากันฮะ เป็นยอดจำนวนการผลิตน้อยนะฮะ ทางด้านราคาซื้อขายนั้น ก็มีมีมีราคาซื้อขายที่ค่อนข้างจะยังเท่าเทียมกันนะเพื่อนๆท่านผู้ชม ประมาณ สี่ห้าพัน หรืออาจจะมากไปกว่านั้นนะฮะ ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ที่กำลังเข้ามาศึกษาเข้ามาสะสมเป็นนักสะสมใหม่ๆเนี่ยฮะ ดูคลิปนี้แล้วลองลองสังเกตดูนะฮะ ท่านที่ชอบสะสมเหรียญกระสาบ ฝากเพื่อนๆนะฮะ พบเจอเหรียญปีนี้พศนี้นั้นเก็บได้เลยนะฮะ เราทราบจำนวนการผลิตและราคาซื้อขายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ เนี่ยเขาติดอันดับหนึ่งเลยนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม คือ ยกให้เป็นปี สี่สิบสอง เนี่ยถือว่าผลิตออกมาก่อน เหรียญนั้นจึงติดอันดับหนึ่งนะฮะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะติดอันดับหนึ่งนะฮะเขาตั้งเขายกให้เป็นแบบนั้นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้นเป็นเหรียญหายาก ติดอันดับ หนึ่งจุดสอง นะฮะเราจะเรียกว่าอันดับสองก็ได้นะฮะแต่ว่าด้วยยอดจำนวนการผลิตที่ที่เท่ากันนะเท่าเทียมกัน จึงยกให้เป็นอันดับ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือไม่ก็อันดับสองอ่าแล้วแต่เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยจะพิจารณาเรียกเอานะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ อยากจะบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมว่าวันนี้เรายังคงอยู่ที่ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สีทองเหลืองนะฮะ ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าปอปาเนี่ยจะทำคลิป เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสี่ ซึ่งติดอันดับหนึ่งของเหรียญหายากของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะฮะ ก่อนหน้านั้นจะมีเหรียญของ ห้าสิบสตางค์สีทองเหลือง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฮะ ที่ติดอันดับหนึ่งเหมือนกันนะเพื่อนๆท่านผู้ชมสามเหรียญเลยนะที่ที่เคยทำคลิปออกไปถ้าจำไม่ผิด แต่ครั้งนั้นน่าจะใช้ชื่อของ เมษาเหรียญเก่าหายากนะฮะ ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมเคยรับชมคลิปนะฮะจะเห็นว่าเป็น ชื่อในช่องเนี่ยเป็นชื่อของเมษาเหรียญเก่าหายาก แต่ตอนนี้ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทราบว่า ทางปอปาเนี่ยได้ใช้ชื่อของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณแล้วนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยกดติดตามกด แชร์ กด กระดิ่งให้กับ ช่องของปอปาอีกช่องหนึ่งนะฮะเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมฝากขอบคุณเพื่อนๆที่ คอมเมนต์ใต้คลิปฮะออกความคิดเห็นมา บางท่านก็ถามว่าซื้อไหมผมมีเหรียญนี้ ติดต่อได้อย่างไรครับทางปอปายังยังไม่ทัน จะเปิด การรับซื้อนะฮะอยากให้เพื่อนๆท่านผู้ชม เข้าใจตามนี้นะฮะแต่ถ้าหากมีเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย ดูคลิปของช่องปอปาเยอะๆกดติดตามช่องของปอปาเยอะๆคาดว่าอีกไม่นานนะฮะเดี๋ยวทางช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเนี่ยจะเปิดการรับซื้อนะฮะ ตอนนี้ทางทางปอปานั้นยังยังรอเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิป ฝากติดตาม กดติดตามช่องของปอปา มากมากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวทางปอปาเนี่ย คิดอยู่ว่าจะเปิดทำการรับซื้อ สำหรับแบงค์และเหรียญนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชมฉะนั้น ใครมีเหรียญที่ปอปาทำคลิปออกไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญอ่า ตั้งแต่ ยี่สิบห้า สตางค์หรือ ไปไปถึงเหรียญราคา ชนิดราคาหลายๆบาทนะฮะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บสะสมไว้ตามคลิปของช่องปอปานะฮะ ประเดี๋ยวถ้าปอปาเปิดรับซื้อเมื่อใดเนี่ยปอปาจะแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบ เป็นขั้นเป็นตอนไปนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมชมเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ทั้งสองพศที่มีราคานะยังมีอีกหลายๆรุ่นหลายๆพศหลายๆชนิดราคาของเหรียญเนี่ยที่มีราคาการซื้อขายนะฮะ ทั้งนั้นทั้งนี้อยากให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทราบว่า ทางร้าน ที่เปิดการรับซื้อเนี่ยเขาซื้อ <coughs> โทษนะเพื่อนๆท่านผู้ชมซื้อ เหรียญ ตามสภาพของเหรียญนะเพื่อนๆท่านผู้ชม อยากเพื่อนๆท่านผู้ชมทราบไว้วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ